สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วปาดหลายแห้งเลย
ออร่าแท้ออร่าแท้
เออไอตวนม่วนนะฮะไอตวนน่ะ <laughs>
ค้างนะหนึ่งสองสามสวยค่ะ
แล้วหนาว
ถ่ายแปดร้อยรูปได้รูปหนึ่งเมื่อกี้
วันนี้ชมพูแบบ
พ่อนนท์นั่นแหละชวนคุยได้แต่ท่าหลับตา
ไหนที่เราบอกมาหลังวิธีจะเกลือ
เมนไปหาพ่อเล่พ่อเล่กับมาตัวพ่อเล่กับพ่อประธานนะอยู่นั่น
พ่อนนท์นั่นแหละชวนคุย
ในแบรนด์สาวน้อยมัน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 อะไรกี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอามาถ่ายด้วย
มาอีหลามาไทย
ว้าวเจ้าภาพมาจ้างถึงหลังเวทีเลยนะครับ
เพิ่นจ้างสาวน้อยปีเจ็ดสิบตอนนี้สิจ้างลำเพิ่นโชว์ต่ออีกเวลาเดี๋ยวเพิ่นสิไปวิเคราะห์กันนะ
ใช่ใช่
ยี่สิบเจ็ดมีนา
ยี่สิบเจ็ดมีนา
ไปลงบึงการ
ลงบึงการค่ะ
ครับ
บ่ผิดหวังนะครับ
ครับ
รายงานโปรดักชั่นยิ่งใหญ่วันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจ้งจ้างอีกวงหนึ่งต่อ
แน่
วงอะไรนะ
สาวน้อยลำเพิ่นโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์
แสงสีเสียง
เพราะเราจะหลุดให้อยู่เพราะว่า
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ
เพราะว่าแสดงที่นาโทแล้วก็เดินไปที่อำเภอเมืองบึงกาฬ
โอ้ยดีครับ
เอาเค้กเราล่ะโอ้พี่มาสั่งไหนคะ
จ๋าเย่
คืองามแท้เอาคือว่าแกะออกก็ต้องแกะออกถือเป็นถาด
อย่าเฮ็ดเฮียคือมื้อน่ะนี่เด้อเชื่อมันนี่เด้อ
เออ เขารู้จัก
เอาสิ
อืมไปแกะอยุโต๊ะอย่าไปแกะอยุนี่เงี้ยหลุดบัวเดี๋ยวนี้แหละ
เบอร์สี่หากันแล้วมั้ย
อย่าเพิ่งมานี่มา YouTube
สวยมากเลยอ่ะ งามงาม แต่งงามงามงามกว่าบ่
ใกล้สิ้นปีแล้วมีแต่คนเลงเกิดมานี่ เมื่อวานพ่อเบาเอกมื่อนี่เป็นน้องลำแพนนะครับ
เหลือบ่ขอแน่ สองกระป๋องบ่ สวยอ่ะ แต่งดีเนาะเดี๋ยวขอ
ลำแพนเกิด พอนนขายรถเนี่ยให้พ่อโจพอดี
เออสอบไปคลอดอยู่โรงพยาบาลพอดีตอนตอนขายรถ
แมนเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับนี่ ตอนบอสโจไปถามซื้อรถเนี่ยซอคลอดลำแพนอยู่โรงพยาบาล
โทรวิดีโอคอล กับพ่อเอา
มาฮัลโหลเตง
ขึ้นบ่ได้ไปจูงแขนเพื่อนแม่
เต็ง ขาอันนี้ซื้อโอ้ย
โอ้ยจูงแขนแล้วเนี่ยเรามาบ่ได้นั่น
โอ้ยถือให้แน่บีถือให้แน่ มามัน เออ โอ้ โอ้
คนละนนค่ะ
ย
คนละนน
โอ้คนละนนท์เหรอเขาเขาหลงนนท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้า
<laughs> เขาก็ร้อง Happy Birthday ใส่ลำเพิ่นได้ยัง Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Happy Day to you Happy Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday เออ Happy Birthday สำหรับเพื่อนเนาะ
ปลามดปลามด
นี่ลำแพน
มาแล้วจะเอามันเกิดมา
ของมันเกิดมาแล้ว
อ่า happy
อีกอันนึงยังบ่ติดจ้ะ อีกอันหนึ่ง
อ่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึง Happy birthday to you เออเออ
อุ้ยขอโทษ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอ้า
คนเดียวของพ่อของแม่ของพี่ของของเย้เก่งจังเก่งจัง
ลำแพนเป็นเด็กดีนะลูก
ขอบคุณพี่อุ๋งอิงขอบคุณพ่อนนท์ขอบคุณอ่ะ
น้ำเค้กน้องไม่กล้าถือ
อ่ะ อยากอาย
น้องกลัวล้มเหมือนพี่หมอนหรือเปล่า น้องไม่กล้าถือ น้องกลัวล้มเหมือนพี่หมอน
ลำแพนนี่เข้าอายุงานพ่อนนท์พอดี พ่อลำแพนอยู่โรงพยาบาลพ่อนนท์เอารถแห่มาส่ง
อ่า
ขอบคุณนะครับพี่น้องครับวันนี้วันเกิดลำแพน
ครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอวยพรวันเกิดน้องลำแพนใต้คลิปได้เลยนะครับ
เป่า
ยูทูบ ผ่านมาแล้วนะครับ YouTube ผ่านมาแล้วเก้าธันวาเมื่อกี้นี่
กราบขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับเมื่อนี้ฟ้าไหลลีบ้านประธานห้าง นะครับ เสียเล่ไม่เห็นโอ้ต้องเอาไปอุดรแล้วนะครับ
น้องคายใส่งามจังแก้ว น้องคายใส่งามจังแก้วเปรียบดังแนวอินตาปันหลอสมพันพอผัดใส่น้ำกลมน้ำกลมไว้น้ำกลมน้ำกลมสมเสือแม่นหมู่เฮาจังได้ว่าน้อเจ้าละนางเท้าผมแขนมังให้เดือดคือที่หังต่างของละตอนจวงสมโพลือ ห่วงในดวงสุดโมงสง่าเอาลนหน้าโมป่าลนหน้า
พรุ่งนี้เจอกันงานงิ้วนะครับ อยู่บัวขาวจิตจุกุชินารายณ์ ใช่ครับกาฬสินธุ์ว้าย หาวละบัด
อยากนอนแล้ว
พี่น้องมันแพงมามวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
อ่าไหลดีพี่น้องครับวันนี้ สุดยอดเลย
เอาที่เธอสบายใจ ถ้าจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง
ชอบโทนนี้สวย
ที่จะคิดตัดทางเมื่อมีความหวังข้างหน้า ดีก็ ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้ใช่ไหม เอาโลดหน้าเอาที่สบายใจไปสาไปนอกเจ้าจงไป อยู่ด้วยกันมันทรมานบ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกชาติ
Yeah.
ให้เจ้าเต็มที่แต่ยังสิ่งดีๆที่เธอต้อง
เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับนี่ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ